Welcome to my world, Ollie boy.
Another world.
สู่การเดินทางที่ไม่คาดฝัน สู่โลกแห่งจินตนาการ ฝ่าฟันอันตรายที่รออยู่
The so-called savior from the other world. He must be destroyed.
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Ni no Kuni ตอนต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้เราจะมาบุกปราสาทชาด้ากันแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่บึงพิษนะฮะ แล้วก็โชคดีชะมัดเลยมีตัววาร์ป ตัววาร์ปมันจะน่าจะวาร์ปไปอีก ฝั่งนึงเลยโอ้ยมันวาร์ปมาที่จุดที่เราสู้บอสเลยครับผม บอสไอตัวนั้นนะมันชื่ออะไรนะ ไวฮาร์ดอะไรนะ แล้วเราต้องวิ่งไปทางนี้นะ ไม่รู้ว่าตามดาวไปอย่างเดียวอะครับ ดาวมันพาไปถึงไหนก็ถึงนั่นแหละ ไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมดูความอลังการของ แม่น้ำบน เข้าไปแล้ว เราจะไปโผล่ตรงไหน ใช่แล้วปราสาทชาดานั่นเอง เฮ้ย รู้สึกคันไม้คันมือ ไม่ได้เจอชาด้ามานาน ไม่รู้มันจะเป็นยังไง จะเจอก็ไปเจอต้องไปทำนู่นทำนี่ โอ้โหโดยเฉพาะการไปกว่าจะได้พลังวิเศษ ไอ้พลังสุดยอดของมอนสตาร์มาเนี่ยหลายขั้นหลายตอนเหลือเกินในที่สุดเราก็มาถึงจุดนี้จนได้ มา ยังไงกับปราสาทชาด้าเนี่ย หนทางยาวไกลมี monster ด้วยแสดงว่ามันไม่ง่ายเลยที่เราจะไปหาชาด้าเอ้ย ยังไม่อยากจะสู้เอาวะ
Here we go!
โอ้ย ศัตรูมันน่าจะ โอ้ยทีเดียวครึ่งหลอด โอ้ยลดไปทีละ100เลยเหรอ skill ศัตรูเนี่ย ก็มันก็สมกับเป็นปราสาทชาด้านะ เอาละ เราโอ้ยเดาว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็น ความมืดเราก็ใช้ ท่าแสงของเจ้าเป็ดน้อยเนี่ย มีตัวหนึ่งแพ้แสงกระเด็นกระดอนไปเลย โอ้ยประมาทไม่ได้แล้วทุกคนน่วมน่วมเลย เดี๋ยวเอามาฮิวกัน นางฟ้าฮิวนางฟ้าฮิว นางฟ้าฮิวทุกตัว Healing Rain ทีละ85มันจะตายแล้วเนี่ยเอาเล็บข่วนก็ตายแล้ว เรียบร้อย มันถึงต้องใช้ท่าสุดยอดเลยเหรอโอลิเวอร์ สุดท้ายแล้วคอมก็ยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะครับในการบังคับ ในการช่วยเราอะไรอย่างนี้ ซ้ายขวา ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็นดาวอ่ะเอ๊ะเป็นดาวมันจะผ่านเลยหรือเปล่าวะเอาด้านนู้นมี monster ข้างหน้าก็มี monster เอายังไงเลยทีนี้ เอาวะดาวก็ดาววะ เฮ้ย เป็นลูกแก้วอะไรไม่รู้สำรวจได้ด้วย คืออะไรวะ อ๋อเป็นการเปิดทางไปต่อครับผมเป็นเหมือนสวิตช์อะ เอาละ มิสเตอร์ดิปีบอกได้ยินเสียงอะไรไหมมันอาจจะเป็นการเปิดอะไรบางอย่างก็ได้ ตรงนี้ก็เป็นทางไปต่อไม่ได้เราก็ต้องหาลูกแก้วอีกลูกนึงสินะ ลูกแก้วลูกที่สอง เปิดบันไดไปต่อ มิสเตอร์ดิปปี้ก็บอกเหมือนเดิม มีหีบหนึ่งฮะมีหีบอยู่ตามซอกตามมุมด้วยฮะ Phoenix Breath ก็เป็นลมหายใจนกฟินิกซ์เอาไว้ชุบชีวิตทุกคนซึ่งผมยังไม่เคยใช้มาก่อนเพราะยังไม่เคยถึงขั้นวิกฤตที่พวกเราตายหลายคน สลบหลายคน มีประตูใหญ่ยักษ์อันนึง ผมชอบประตูมันดู ขลังดีอะประตูใหญ่ๆแล้วค่อยๆเปิดเองเนี่ย ตั้งแต่ประตูหน้าละอันนี้เป็นบันได บันไดมันเอียงได้เว้ยเอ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 ้ยยังไงเนี่ย อะไรวะงง โอ้ยไอคนทำเกมมันก็เข้าใจเล่นนะ มันภาษาที่เอียงไปเอียงมาท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่รู้อ่ะมันคืออันไหนที่มันขึ้นไปผมก็ขึ้นอย่างเดียวอ่ะไปที่สูงที่สุด เจอประตูเว้ยเฮ้ย ประตูมันจะล็อกเปล่าอ้าวตรงนี้มีหีบ ด้านนู้นมีไหมด้านนู้นไม่มี เอาไม่ล็อกไปต่อทีอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าผมมั่วมากตอนนี้ มีมอนหลบมอน มีประตูเข้าตรงนี้ พอเปิดปุ๊บ ไม่มีอะไรอ่ะแล้วมันเหมือนเป็นปราสาทกลับหัวด้วยท่านผู้ชมแสดงว่าผมขึ้นบันไดเมื่อกี้มันเหมือนมันกลับหัว อ่ะมาอีกด้านหนึ่งมีลูกแก้ว ลูกแก้วนี้เปิดอะไร โอ้ยเป็นบันไดไปต่อ บันไดไปต่อ ว้ากโดนมอนล้อมหน้าล้อมหลัง กลุ่มเดิม
No slacking, you lot!
เป็นแม่มดเป็นอะไรเนี่ยไอตัวอ้วนเนี่ย ผมก็พยายามหลีกเลี่ยงการสู้ศัตรูนะเพื่อที่จะ เอา เวลาและเอาพลังเอา MP อะไรเนี่ยไปสู้บอสผมไม่รู้ว่ามันจะมีที่ save ที่แบบเติม MP อะไรอีกหรือเปล่านะครับ เอ้ย โอ้ย เอสเธอร์ถึงกับ ตายเลยเหรอ นิวดอนเป็นท่าอ้าวไอตัวนี้เป็นท่าฮิวนี่หว่า เป็นท่าฮิวแต่ว่าไม่ชุบชีวิตใช่ไหม ไม่ชุบจริงๆด้วยฮิวอย่างเดียวครับ ฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียวไม่สนอะไร
We did it!
เดี๋ยวค่อย ฮิวเอาตอนสู้เสร็จนะครับสำหรับ เอสเธอร์ ที่นอนไปแล้ว เอาละเราไปเปิดหีบดูดิ หีบนี้ได้อะไรโอ้ยได้เป็นอาวุธ เฮ้ยอาวุธมันเป็นอาวุธเหมือนเป็นอาวุธแสงอะ ให้ตัวเก่งของเรามันอธิบายว่าอาวุธนี้สามารถดูดเลือดได้เวลาเราฟันดาบฟัน damage นะครับ ถือว่าโอเคเลยอะ ไปต่อ มีประตูอีกแล้ว แล้วประตูนี้มันไปไหนกัน มีลูกแก้วอีกลูกหนึ่ง ต้องเรียกว่าสวิตช์ ถึงจะถูก เป็นบันไดอีกแล้วครับบันไดนี้สูงแล้วก็มีลูกไฟลูกไฟลูกไฟ สู่ประตูอีกอันหนึ่ง ไม่รู้อะเราไปเรื่อยๆของเราอะ ลงบันไดนี้ ไหนวะโอ้รูปดาวอยู่คนละที่เลยมันคืออะไรกันเนี่ย แล้วเราต้องไปทางไหนอะ อ้าวงงอะสิงงอะสิ ไม่รู้ว่ากลับไปทางเก่าก่อนแล้วกัน อ๋อบันไดมันอยู่ตรงนี้เองตรงวงกลมเนี่ยทางวงกลมเนี่ยวงเวียนเนี่ย โถ ไม่งั้นเนี่ยนึกว่าจะหลงซะแล้วนะครับ เฮ้ย นี่มันในความฝันแล้วนี่หว่า save ก่อน save ก่อน แสดงว่าไม่ผิดแน่ครับมันเหมือนที่โอลิเวอร์เคยเห็นในความฝันนะครับนี่ต้องเป็นทางไปสู่ บัลลังก์เจ้าชาด้าแน่นอน มา มันจะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันพร้อมๆกันครับผม
Welcome to Nevermore. Greetings, boy. You have grown strong. But are you strong enough to defeat me?
You bet I am.
Surely you are aware by now that if you destroy me, you will be no more. After all, you and I are one and the same.
Huh?
What? What did he say?
The souls of those in this world are connected to those in yours, boy. Live in this world, and you live in that world too. But should you die in this world, so too shall you perish in the other. The two worlds are inextricably bound together, just as we are, my soulmate.
Is he serious?
No, that can't be true.
But that is not all. Because I have gained eternal life, you have been reborn many times over. You should be grateful to me.
But I'm...
I see. It all becomes clear. You have no memory of any of this. That wretched sage chose to raise you as a normal child. Well, know this. It was I who gave you life. The fathomless darkness within me required a suitable counterweight. It was for this that you were created, O pure-hearted one. Now, speak true. Do you still wish to destroy me?
What are you going to do, Oliver?
Well, he can't fight him. That's for sure.
Maybe what Shadar says is true. But things just can't go on like this. I've got to put an end to it. And I'm gonna need your help. I want you right there beside me.
You what?
But Oliver!
You mean...
I will say it once again. If you destroy me, it will be the end of you. Do you truly mean to fight?
I don't care anymore.
Ha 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 ha! In that case, let me welcome you to my world.
จอมมารเพชฌฆาตชาด้า มา เจ้าชาด้านี่คือการต่อสู้ที่แท้จริงกับแกเลยใช่ไหม
The Savior, at long last.
เลย อะไรเนี่ย
Allow me!
เราเอา ไม่รู้อ่ะ จะสู้กับบอสตัวอะไรก็ตามต้องเอาสเวนมาขโมยของกันละเอาขโมยไม่ได้แต่ขโมยไม่ได้แสดงว่ามันมีของให้ขโมยนะครับ ได้ชุดเกราะมาเป็นเสื้อคลุมเวทมนต์มาไม่รู้ล่ะ เอาไว้ทำอะไรเฮ้ยมันใช้ท่าอะไรไม่รู้แล้ว Break Mid Winter โอ้โหท่านี้มันเคยใช้ตอนเราอยู่บนเรือนี่ว่า แต่ทุกคนป้องกันทันนะครับ เอาไงดี เราใช้ป้องกันเวทไว้ก่อนเพราะ ชาด้ามันต้องใช้เวทมนต์อย่างแน่นอน ป้องกันเวทไว้ก่อนทุกคน โดนน้ำแข็งเฮ้ยเวทไพโล อ๋อมันเป็นเสาไฟเวทไฟโดเสาไฟจำได้แล้วโอ้ยแรงมากเลยครับ เอามอนสตาร์ไปกินมันใช้ท่าอะไรไม่รู้แล้ว428โดนยกเลิกไปเลยไหมล่ะเวทมนต์แก ถือว่า damage มัน เยอะมากโดนมันเยอะมากเฮ้ยกัน สั่งคอมป้องกันไม่ได้เพราะเราป้องกัน เพิ่งสั่งป้องกันไป100กว่า ทุกคนป้องกันได้เอ้ยทุกคนป้องกันไม่ทันนะครับมีแต่โอลิเวอร์คนเดียวป้องกันทัน มันใช้ไพโลอีกแล้ว มันจะยิงมาหาใคร ยิงมาหาโอลิเวอร์ก็กันสิ กันไว้ทัน มอนสตาร์527อ๋อถ้าฟูลวินมันเป็นท่าปัด ลมไปข้างหน้าถ้าเราอยู่ไกลก็ไม่มีปัญหามันใช้ฟูลวินอีกแล้ว คอมเอ้ย เอสเธอร์ที่รักเอ้ยมันใช้ท่าอะไรอีเวนอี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  อีเวนสตาร์ โอ้โห โอ้โห130 140มิสเตอร์ดิปปี้บอกว่านั่นคือเวทมนต์แห่งความมืด ที่รุนแรงมาก เขาบอกว่าให้เราตอบโต้ด้วยการใช้มอนสตาร์สิ โอเคขอบคุณมากมิสเตอร์ดิปปี้ มันก็รู้อยู่นะจะไปสเวนดับซะแล้ว เอา อย่าเพิ่งใช้สิครับผมกำลังจะชุบชีวิตครับ เอาวะยังดีกว่าไม่มีอะไร มิสเตอร์ดิปปี้ช่วยฮิวแล้วก็ช่วยสร้างเกราะด้วยนะครับแต่เราเอ้า คำสั่งอะไรต่างๆเวลาเราใช้แล้วก็แบบมีคนใช้เวทมนต์ตัดหน้านี่มันยกเลิกไปเลยครับเกมนี้ คือยกเลิกไปเลยผมไม่รู้ว่าเสีย item เสีย MP เสีย skill ไปเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าแค่ยกเลิกทุกคนป้องกัน โอ้ยเยอะ เยอะโอ้โห68กระเด็นกระดอน จะเป็ดน้อยกระเด็นกระดอน เอาได้โอกาสมอนสไตล์สักทีวะ มอนสตาร์มันใช้ไพโลแล้ว กันทันไหมเนี่ยโอลิเวอร์ป้องกันไม่ทันเยอะโดนไป91โอ้ยอุ้ยไม่แล้วฟูลวินฟูลวินต้องอยู่ไกลๆตอนนี้แหละมอนสตาร์ไปอีกสักที มันครึ่งหลอดแล้ว432มันไพโลไม่ละเต็มป้องกันถ้ามันมาหาโอลิเวอร์นะ กันทัน กันทัน กันทันแล้วก็ตอบโต้ด้วยมอนสตาร์อีกที มอนสตาร์ เยี่ยมฟูลวินเราอยู่ไกลๆไอ้เจ้าแมวเอ้ยเฮ้ยมันใช้ท่าสุดยอดทุกคนป้องกันแย่แล้วเอสเธอร์เลือดเหลือนิดเดียวเองอะ เฮ้ยเฮ้ยหลบทันเพราะว่า ตัวแมวของเอเธอร์มันเป็น skill หลบพอดีนะครับ skill ป้องกันมันอ่ะโชคดีเลยที่หลบทันจังหวะได้จังหวะพอดีเฮ้ยมันใช้ท่าไพโล กันเอากดผิดโอ้โหยังทันเชียวๆ ไม่รู้ฮิวให้เลือดเยอะๆไว้ก่อนละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบล็กกินกันทันไหมนี้อ่ะ เหมือนจะไม่ทัน โดนกันไป โดนกันไป มันใช้ฟูลวินอีกแล้วฮิวสเวนก่อน นั่นไง70กว่า ตอนนี้เราเคาน์เตอร์ด้วย ท่ามอนสตาร์ มันใช้ท่าไพเรอีกแล้วไพเลไพโลอะไรเนี่ยกันไม่ทัน เราเปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนตัวเราใช้เทคนิคการเปลี่ยนตัวครับ ไหนไหนไหนนู่น เวทมนต์ไม่พอเอ้ย MP ไม่พอที่จะใช้มอนสตาร์แล้ว มันใช้ฟูลวินใช่ไหมตอนนี้เราได้โอกาสที่จะเติม MP โอลิเวอร์150เฮ้ยมันจะโอ้ยมันใช้ท่าสุดยอดแล้วทุกคนป้องกันด่วนเลยด่วนเลยหลบทันไหมทุกคนหลบทันไหม
Give in to the darkness!
140ถ้าป้องกันไม่ทันนี่คือจุกจุก ตอนนี้เราเคาน์เตอร์เดมอนสไตล์ที่ มันใช้ไพรีไพโลมันใช้ท่าไฟแล้ว ป้องกันไม่ทันแลกกันแล้วกันยูหู92แดงแล้ว โอลิเวอร์แดงแล้วมันใช้ท่าฟูลวิน เราเคาน์เตอร์เดมอนสตาร์สิมันจะตายแล้วอ่ะ เรียบร้อย ต้องไม่เท่าไรนะ เจ้า ชาด้า
I should have known. We share a soul after all. But the darkness runs deeper than you know. <laughs> Much, much deeper.
นั่นไง นั่นไง
What now?
นั่นไงก็ว่าแล้วชาด้ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้น Eternal Night ปีศาจแห่งความสิ้นหวัง มา เมื่อ มาถือว่าเป็นร่างสองของชาด้าได้ใช่ไหมเนี่ย Sentinel Knight
Step aside.
ไม่รู้อะขโมยของไว้ก่อน โอ้ยมันไม่เติมเลือดให้ด้วยเหรอ ทุกคนสะบักสะบอมจากการต่อสู้ครั้งที่แล้วโอ้ไม่รู้ได้ชุดเกราะมา ได้ชุดเกราะมา เราใช้ item เติมเลือดให้โอ้โห เอสเธอร์ก็ MP หมดเติมเลือดให้ตัวหลักของเราก่อนนะเฮ้ยมันใช้ท่าแดกอากิตอะไรไม่รู้ เฮ้ยมันเป็นท่าสร้างเกราะว่ะ ต้องเติม MP ให้หน่วย support ของเราด้วยสิ เอสเธอร์เอาไปก่อน เอสเธอร์เอาไปแล้วเอสเธอร์เอาไปแล้ว ต่อไปคือการ ให้ ตัว หลักของเรา เอากดผิดจะให้โอลิเวอร์กดผิด ไม่เป็นไรเราเอาอีกทีเอาให้มันครบทุกตัวนี่แหละ โอลิเวอร์ ต่อจากนี้เราก็หาวิธีการจัดการกับมัน
I'll do my best.
มันเป็นชุดเกราะอัศวินนี่เราจะใช้มอนสตาร์เหมือนเดิมได้หรือเปล่าเราต้องลองดูนะครับ เฮ้ยทำไมลด94เองวะ เฮ้ยมอนสตาร์ลดไม่ถึง100เป็นไปได้เหรอ เอาวะ อย่าชาร์จพลังดาบ มาบูกัน ดาบดูดเลือด เฮ้ยแรกมัน40 10กว่าฟันที่40กว่าถ้ามันไม่ป้องกันนะ40 40 50เฮ้ยออนสลัดท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ขนาดป้องกันทันนะเนี่ย โอ้มิสเตอร์ดิปปี้บอกว่าไอ้ท่าเมื่อกี้มันเป็นท่าแบบ หายนะชัดๆต้องหาวิธีจัดการเคาน์เตอร์มันนะครับ ก็พูดง่ายนะมิสเตอร์ดิปปี้ แต่มันทำยากอะ การโจมตีกายภาพเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้นะครับ โจมตีโดยมัน เนี่ยตอนที่มันตั้งการ์ดเนี่ยจะโจมตีน้อยหน่อยแต่ตอนที่มันไม่ตั้งการ์ดนี่แหละ ไม่รู้ฟันรัวๆมันจะฟุกเคาน์เตอร์ก็เอา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เจ้าแมวไปเอาแล้วเจ้าแมว ท่าของเจ้าแมวคืออะไรอ๋อท่าชาร์จ buff เพิ่ม strength ทุกคนก็โจมตีสิครับ เพิ่ม strength แล้วก็เราทำไมไม่ใช้เจ้าแมว แลกกับมัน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 หมดเวลาหมด ฮิว เราอาศัยลูกขยันเฮ้ยเอ้ยดักอากิตดักอากิต อ๋อดักอากิตคือสร้างเกาะ ลืมไปทุกที มันกำลังจะครึ่งหลอดแล้ว Arrow of Light 123 Monster 412จริงๆเราใช้ท่า Monstar ก็ได้นี่หว่า โอ้โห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  โอ้โห หลบทันไอ้หนูเฮ้ยเฮ้ยแสงแสง แสง ไม่รู้อะ โอลิเวอร์เลือดน้อยเอาโอลิเวอร์เอาโดนฟัน อย่า ไม่ได้ใช้นานท่า Burning Heart เยือเยือเยือ568ขนาดมันไม่แพ้ท่านี้นะ โอลิเวอร์คือพลังเวทมนต์เยอะขึ้นเรื่อยๆ Monster 508 Monster นี้ก็จะแรงมากถ้าเกิดมันไม่ป้องกันนะครับแต่ถ้ามันตั้งโล่ตั้งการ์ดนี่แหละเราจะใช้ Monstar ไม่ค่อยได้ผลแน่ Monster อย่าตั้งการ์ดนะอย่างนั้นแหละ360คือมันใช้ท่า buff โล่นะมันก็เลยลดน้อยลงนะครับ เลือดมันเหลือประมาณ 30% ตอนนี้เรา ใช้ท่าเติม MP ก่อน MP ทุกคนก็ใกล้จะหมดแล้ว ขอบคุณมากที่ฮิวให้นะเอสเธอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้ท่าไม่ตายทุกคนป้องกัน หลบทันไหมทุกคน ชื่อโอ้น่าจะทันหลบทันเฮ้ยแสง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 เอาตัวอะไรเอาดิเอาตัวอะไรเอาดิเอาตัวอะไรดิโอลิเวอร์นี่แหละอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนแสง เดี๋ยวนะเอือ Burning Heart เปลวไฟแห่งหัวใจ ไป371ตามด้วย Monstar พิฆาตมัน468อีกนิดเดียวเท่านั้นอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกครั้งเดียว Monster เป็นไงล่ะ442ดาบสิครับรออะไร
What can I say? It's a gift.
So, you have repelled the soldier of my soul. Impressive. But when despair consumes the heart, it gives birth to a power still more terrible. It is despair that will defeat you. You and all else. I am the Executor, charged with bringing destruction to this world. Behold the power of the Dark Jinn!
นั่นไงชัดเจนเลย ชัดเจน จอมมารชาด้าจอมมารแห่งความมืด การต่อสู้กับชาด้าจะเป็นอย่างไรเราต้องติดตามกันที่ตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ